สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ตลาดรามนะคะ ก็จะมาซื้อของทำกับข้าวกัน เพิ่งไปสัมภาษณ์งานมาก็เลยแวะตลาดสักหน่อย ไม่รู้จะได้ยินเสียงไหมอ่ะ วันนี้มาเปิดข้างนอก อ๋อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vanmoo Channel นะคะ ใกล้ไปปะ โอเค เจอกันนะ ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายใกล้ไปปะ เดี๋ยวนั่งรถกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวไปเปิดรายการใหม่ที่บ้านดีกว่า
Twenty minutes later.
บ้านมาก็เจอสิ่งที่ประทับใจ
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G.
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ กับรายการวันนี้ทำอะไรกินดี <laughs> เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ ก็เมนูวันนี้ก็จะเป็นนี่น้องโม เมนูวันนี้ก็จะเป็นแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวอ่อนหมู แกงเขียวหวานหมูใส่ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ โอเค ชื่อเมนูก็กลับไปกลับมาอย่างนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ โอเคค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีนี่ เป็นยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ บางคนกินเป็นหน่อไม้ก็ได้นะ แต่ว่าชอบกินยอดมะพร้าวอ่อน แล้วก็จะเป็นใบโหระพา มีพริกแกงเขียวหวาน มีกะทิสดนะคะ ก็เป็นกะทิคั้นสด ถ้าเกิดใครแบบเป็นกะทิกล่องก็ได้ แต่แวนไม่เคยทำแบบกะทิกล่องนะ อันนี้คือรวมหัวกับรวมหางมาเลยนะคะ เป็นอันเดียว แล้วก็จะเป็นหมู อันนี้จะเป็นหมูสันนอกนะคะ หรือหมูเนื้อแดงก็ได้ หมูอะไรก็ได้ อันนี้ก็ขนมจีน เพราะว่าอยากกินกับขนมจีนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาแกะของก่อน แล้วก็เอาไปล้าง แล้วก็จะนี้มันถุงละสิบบาทอะ จริงๆไม่อยากหั่น บางบางคนนะซื้อแบบเป็นก้อนเลยก็ได้นะ ที่ว่าเป็นแท่งๆใหญ่ๆอะ แต่แวนไม่อยากหั่นเองอะ ชอบกินแบบเขาหั่นเป็นอย่างนี้ให้ ก็เลยซื้อเป็นถุงมาแทน แล้วก็เดี๋ยวเอาไปล้าง ได้เยอะอยู่นะ แล้วก็เอาไปล้างนะคะ แล้วก็ผักนี้ก็ไปล้างเหมือนกัน โหระพานะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเด็ดผักแล้วก็หั่นหมูกันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้อัดไปผิดแบบนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ล้างผักแล้วก็หั่นหมูเด็ดผักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันเนี้ยน่าจะใช้ไม่หมดก็เลยใส่กล่องไว้ แล้วก็กะทิอ่ะ เวลาใช้แวนได้เทง่ายๆก็เลยใส่อันนี้ไว้ให้ โอเค เราไปทำกันเลย อันดับแรกเราก็เอากระทะก่อน ที่จริงบางคนเป็นหม้อก็ได้นะ แต่ว่าแวนอะ ผัดกระทะนี้แล้วมันนี่กว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มันสะดวกกว่า กระทะเดิมที่คุณเคยเพิ่งล้างเสร็จเลย นี่นะ ก็เปิดเตา เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ อ่ะ เปิดสิ โอเค อ๋อ ผิดเตา โอเค นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงกับกะทินะคะ บางคนอ่ะ ผัดกับน้ำมัน ก็บางคนก็ผัดกับกะทิ แต่ว่าแวนว่าชอบผัดกับกะทิ ผัดให้หอมก่อนนะ ใส่ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยเพิ่มเอา แล้วก็เติมกะทิ ผัดพอให้มันหอมนะคะ โอ้โอ้กระเด็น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  sorry sorry เห็นไหม เห็นว่ามันกระเด็นเต็มไปหมดเลย กระเด็นอะ ก็ใส่ประมาณนี้นะคะ จริงๆก็แล้วแต่เราอะแต่ก็ผัดผัดไป โอเค แล้วก็จะใส่เป็นน้องหมูไปผัด กับพริกแกง โอเค แล้วแวนก็จะเติมมันนี้ไปด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ ยอดมะพร้าวอ่อน ก็จะเติมไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดใส่ทีหลังเนี่ยมันเนี่ย มันจะแข็งอ่ะ ก็ใส่ไปก่อน แล้วก็ ก็เติมกะทิไป อาจจะเติมกะทิอีก หรือเราต้องใส่พริกแกงหมดเลยนะ อืม สีของแวนอ่ะ มันจะไม่ได้เขียวแบบเขียวเขียวนะ มันก็แบบเขียว มันจะไม่มัน เพราะว่ามันเป็นหมูที่ไม่มันเท่าไหร่ มันเป็นสันนอก โอเค นิดนึง เราเติมอีกแล้วกัน อันนี้แวนก็จะเคี่ยวจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะสุกจะเปื่อย แล้วก็เราก็จะมาปรุงรสกันนะ มาดูมุมนี้บ้างนะคะ จริงๆมันเขียวนะ มันเขียวกว่าในรูปอีกนะ ในคลิปสินะใช่ในรูป มันจะ มันจะเขียวกว่านี้ แต่ในคลิปดูแบบใสๆ พอใส่กะทิเยอะ เดี๋ยวรอสุกแล้วแมนทำให้ดูแล้วกันนะ โอเคค่ะ เราก็แกงมาได้สักพักเลยนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกัน แวนจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ พอดีว่าแวนไม่กินน้ำปลา แต่บางคนก็ใส่น้ำปลาได้นะคะ แวนใส่เป็นซีอิ๊วขาว ก็วัดวัดไป ขวดใหญ่มันหมดอะ ก็เลยมีแต่ขวดจิ๋ว ซีอิ๊วขาว เทไปก่อน เหมือนเดิมนะคะ ปรุงที่เราชอบ แล้วก็ถ้าเกิดไม่อร่อยอะ ก็ค่อยๆเติม จะบอกว่าเมื่อกี้แอบเติมนี่ไปด้วยอะ พริกแกง เพราะว่า กลัวมัน มันจืดอะ ก็เลยใส่อีก นี่ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลร้อน โอเค แล้วก็ไม่ ถ้าเกิดไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ รสชาติยังไม่ออกก็เราก็จะปรุงไปอีก แล้วก็จุดปิดท้ายเราก็จะใส่เป็นโหระพา มันก็จะหอม เป็นแกงเขียวหวานที่อร่อย แล้วทำไมเราต้องร้องแบบนี้ พอเราทำกับข้าวเราคุยคนเดียวอะ เราเขิน อ๋อ ปกติก็อยากจะเปิดแบบชินจังคู่ไปด้วยใช่ไหม แต่พอดีว่ากลัวแบบเป็นติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่า ก็เลยไม่เปิด ก็เลยต้องร้องเพลงคนเดียว โอเค ในกล้องมันดูใสเนาะ จริงๆมันเขียวนะทุกคน เดี๋ยวลองถ่ายรูปให้ดู เพราะถ่ายวิดีโอแล้วมันดู มัน มันไม่เขียว เอ้ย มันไม่เขียวอ่ะ มันดูครีม มันดูครีมครีม แล้วก็ อ๋อ แวนไม่ใส่ชูรสนะคะ ชิม แอบชิมมาแล้วหลายรอบว่ามันเป็นยังไง ใส่เกลือน้อยๆ ใส่เกลือ ใส่ซีอิ๊วขาว อีกช้อนหนึ่ง เหมือนปรุงใหม่อีกรอบเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลอีก รสชาติตามเรานะคะ ว่าถ้าเกิดไม่อร่อยก็ปรุงไป โอเคทุกคน เราแวะขออนุญาตไปปรุงก่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็ปรุงจนพอใจแล้วนะคะ แล้วก็แกงเขียวหวานเราก็เดือดแล้วนะคะ แค่นี้เอง โอเค เพราะว่าจริงๆหมูมันสุกแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวไอ้หน่อไม้อ่อนอะ ไม่ใช่หน่อไม้อ่อนสิ ยอดมะพร้าวอ่อนอะ มันจะเปื่อยของมันเองนะคะ เพราะว่าเราจะปิดไฟ แวนปิดไฟแล้วนะคะ แล้วแวนก็จะใส่เป็นนี่ โหระพานะคะ ใส่ตอนปิดไฟมันจะได้แบบดูเขียวๆ ใส่ไปเลย เดี๋ยวเหลือไว้ตกแต่งหน้าสักน้อย ก็จะดูเป็นแกงเขียวหวานมากขึ้นนะคะ ใส่ไป จุ่มๆ แค่นี้เอง นะ ดูเป็นเขียวหวานหรือยัง เพิ่มความเขียวให้แกงคุณ โอเค จัดใส่จานสักหน่อย อันนี้เอาไว้ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวดิวมาตักอีกแบบนึง มันดูน้ำแกงเยอะนะ แต่ว่า ไอ้น้ำแกงน้ำกะทิอะ แต่ว่ามันชอบกินน้ำกะทิเยอะๆ ราดกับขนมจีน ร้อนร้อนร้อนโอเค โอเคค่ะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กับเมนูแกงเขียวหวานหมู แล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ ก็ใครชอบให้ทำกับข้าวนะคะ ในรายการวันนี้ทำอะไรกินดีนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดถูกใจกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เอ้ย อันเดียวกันกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ แรกๆแวนก็ทำเมนูที่แวนถนัดก่อนนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครอยากกินอะไรอ่ะ ก็ลองพิมพ์มานะจ๊ะ บ๊ายบาย